กลางคืนที่เงียบสงัดในโรงงิ้วเก่า เสียงดนตรีดังจากห้องฝึกซ้อมที่ถูกปิดมานาน พสุธาตื่นจากเตียง ในหัวใจมีบางสิ่งเรียกให้เขาเดินตามเสียงนั้นไป เขาก้าวผ่านทางเดินไม้เก่าในความมืด ประตูห้องซ้อมเปิดแง้มไว้ ในนั้นเขาเห็นอี้หมิงยืนอยู่กลางห้อง แต่งชุดงิ้วเต็มยศ สวมหน้ากากปิดใบหน้า รำช้าๆ ท่วงท่าชัดเจน งดงาม แต่ทุกจังหวะ แฝงความเศร้าลึกที่มองไม่เห็น พสุธายืนนิ่ง เฝ้ามองโดยไม่กล้าเข้าใกล้ ราวกับกำลังดูบางสิ่งที่ไม่ควรถูกรบกวน เสียงพื้นไม้ดัง อี้หมิงหยุดและถอดหน้ากากออกอย่างช้าๆ เผยให้เห็นใบหน้าเรียบสงบ แต่เต็มไปด้วยความเหนื่อยล้าภายใน หมิงไม่ได้รำให้ใครดูหรอกครับ หมิงรำให้พ่อ พ่อเชื่อว่าศิลปินที่แท้จริงต้องไม่มีจิตใจ ต้องละทิ้งทุกอย่าง แม้แต่ความสุขของตัวเอง ตั้งแต่เด็ก พ่อสอนให้หมิงจำทุกท่ารำจนกว่าจะสมบูรณ์ จนวันหนึ่ง หมิงจำได้ทุกท่า แต่หมิงกลับลืมไปว่าทำไมถึงเริ่มรักงิ้วตั้งแต่แรก ทุกคืน หมิงจะมารำที่นี่ เพราะอยากถามตัวเองว่า หมิงยังเป็นลูกของพ่ออยู่ไหม หรือแค่เงาของพ่อที่ยังไม่กล้าออกจากเวที พสุธาก้าวเข้าไปช้าๆ และพูดว่า บางทีศิลปะก็ไม่ต้องสมบูรณ์แบบ แค่จริงใจก็พอ ผมอยากรู้จักคุณโดยไม่ต้องมีหน้ากากของพ่อ แค่คุณในแบบที่เป็น อีหมิง เงยหน้าขึ้น พ่อฉันไม่เคยยิ้มให้ฉันตอนอยู่บนเวที แต่ตอนนี้ฉันรู้แล้วว่า ฉันไม่ต้องรอให้เขายิ้มอีกต่อไป อีหมิงยิ้มบางๆ พสุธาไม่พูดอะไร เพียงยิ้มตอบ โคมแดงดวงสุดท้ายดับลง เหลือเพียงแสงอรุณที่ลอดผ่านหน้าต่างไม้เข้ามา สาดลงบนสองร่างที่ยืนเคียงกัน ศิลปินผู้ไม่ต้องหลบหลังหน้ากากอีกต่อไป